จุ๊บหัวกันด้วย
อ่า
มาครับ
อ๋อหมายถึงบ้านเขาหรือขอนแก่น
อ่า
หมายถึงอะไร
มาถึงจังหวัดขอนแก่นนะ
ก็ใหญ่
เหรอบ้านนี้ก็อยู่ขอนแก่น แต่อยู่นอกเมือง
ก็ทางผ่านกรุงเทพมาเราไปในเมือง ก็คือกรุงเทพผ่านบ้านเขาก่อนแล้วก็เข้าไปในเมืองก็คือบ้านนอกแต่ว่า ทางผ่านกรุงเทพ
โอบีมานี่ลูก
ตีถนนมิตรภาพ
ขอนแก่นกับกรุงเทพอยู่ติดกันเหรอ
มันลอยอยู่อย่างนี้ขี้มันจะอย่างนี้โซ่เข้าใจไหมว่าถนนมิตรภาพ
ไม่เข้าใจ
มันตรงจากกรุงเทพมาใช่ไหม
สวยดีอ่ะ
เนาะ
ถนนมิตรภาพ
มันคือตลอดทางของประเทศไทยมันเป็นถนน นั่นแหละก็คือเส้นทางจากกรุงเทพตรงมา
ไกลไหมจากกรุงเทพไปขอนแก่นอะ
โอ้โห กี่ร้อยโลวะ7ถึงไหม500-600 โล
แล้วตอนมานี่เน็ตมาไง
ก็ลดตัวเองประมาณ6 ชั่วโมง
ขับมาเลยอะ โหไกลนะ
มันมาจนชินอะไม่ไกลเท่าไหร่
ออกมาบ่อย แล้วไม่ได้นั่งรถมาเองเหรอ
ไม่
อย่างนี้พ่อมาส่งพ่อเหนื่อยดิพ่อไปกลับ
ก็ใช่แต่ว่า เวลามาสอบก็นั่งนครมากับเพื่อนนครชัย
ผมไม่รู้จัก โหไกลจัด
อันนี้ไกลไหม กำแพงเพชร
300 โลเอง
ก็พอๆกัน
ไม่พออ่ะพอไง
กี่ชั่วโมง
3
เข้าห้องอีก3เอง
โห6นะ
ก็แค่6
โอ้โห6นานมากอ่ะ
ไกลอยู่
ตอนที่ไปประกวด
มันเส้นตรงโซ่มัน
ตอนที่ไปประกวด ภาคใต้อ่ะ นครราชสีมา ไปกี่ชั่วโมงนะ
นครราชสีมาอะไรนครศรีธรรมราช
ศรีธรรมราชเออศรีธรรมราช นั่นแหละนครศรีธรรมราชอะ นั่งรถโอ้โหอะ นาน12 ชั่วโมงอะ
เฮ้ยมันไกลมากมันใต้มาก
เออขับรถไปอะ
กี่ชั่วโมงนะ
12ได้มั้ง
โอ้โห
ไม่ได้นั่งเครื่องบินไปนะ
ขี่รถก็เหมือนไปเหนือ โคตรไกลอ่ะ
แล้วขอนแก่นนี่มันมีอะไรเที่ยวมั้งเหรอ ใหญ่มากเลยดิ
มันก็ไม่ใหญ่ขนาดนั้น
เหนือเคยไปแล้วใต้เคยไปแล้ว
ไม่เคยไปขอนแก่นเหรอ
ภาคอีสานไม่เคยไปไม่เคยไป
ไปซะนะ
ไปทำไม
ไปเที่ยวเซ็นทรัลขอนแก่น
ไปทำเพื่อ
ไปเที่ยวบึงแก่นนครขอนแก่นไปดูกระติบข้าวเหนียว
ไม่ใช่เขาพระธาตุอะไรนะที่ดังๆที่ขอนแก่น
พระธาตุขอนแก่นแล้วก็วัดหนองแวงเก้าชั้นบึงแก่นนคร
ไกลมาก
แล้วก็ สวนสัตว์เขาสวนกวาง ไม่ไกล
เอาโรงเรียนแก่นนครคือโรงเรียนประจำจังหวัดใช่ไหม
มันก็ดัง ในขอนแก่นมี3โรงเรียนที่ดังๆ
อ้าวอย่างนี้พวกดาราที่อยู่ขอนแก่นเขาเรียนแก่นนครใช่ปะ
ไม่ณเดชน์เรียนขอนแก่นวิเทศโรงเรียนนานาชาติ แล้วแต่ว่าที่ดาราเยอะๆขอนแก่นวิทย์
ขอนแก่น
ขอนแก่นวิทย์แก่นนคร มีเฟรม มีพี่มิ้วฮักนะสารคาม
แล้ว
มีพี่โลม
อะไรนะมีนนะ
พี่มีนสาธิต
สถานที่ขอนแก่น
น่ารักมาก
เหรอ
เคยเห็นยัง
ไม่เคย
เขาเห็นประจำเพราะพี่แกแต่ก่อนพี่แกเป็นนักบาส
เหรอ
โรงเรียนแล้วก็มาแข่งอยู่แก่นนครแก่นนครจะ สนามบาสจะใหญ่สุด
ตัวจริงน่ารักมากเลยเหรอ
ตัวเล็กๆตอนนั้นที่เขาเห็นก่อนที่เข้าวงการเขาว่าก็น่ารักน่ารักคนละแบบตอนนั้นแบบใสๆเป็นนักเรียนม.ปลาย
อ๋อ
เอ็มเฮิร์บ
ณเดชน์อะ เห็นปะ รอแต่จริงอะ
บอก
รอตอนอยู่นานาชาติ
เห็นแต่ตอนตัด skinhead ใส่ชุดสีเขียวโรงเรียนของเขาอ่ะโอ้โหพระเจ้าตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นดาราก็คือรู้ว่าคนนี้ชื่อแบรี่ก็คือดังมากในขอนแก่นพอเห็นฮะ ก็ใช่ที่มันมีขนตาขาวเยอะ
อ๋อชื่อแบลลี่ดังมากในขอนแก่นเหรอ
ดังมากแล้วก็
บายก็ดังเนี่ยบายก็ดังในนคร
รู้ โซ่ไม่ดังเหรอในกำแพงเพชรอ่ะ
มันไม่ใครรู้จักเลยเพราะย้ายหลายโรงเรียนมาก
จริงเหรออ๋อแกย้ายโรงเรียนบ่อยเหรอ
ย้ายบ่อย7โรงเรียนตั้งแต่เกิดอะ เป็นม.6
ย้ายตอนอนุบาลย้ายบ่อย
ตอนแรกผมอยู่ โรงเรียนอะไรนะ แถวบ้านอยู่กับอาม่าตั้งแต่เด็กเลยถึงป.2 ป.2 ก็ย้ายไปอยู่หอ อยู่ต่างจังหวัด ไปอยู่2 ปีก็กลับย้ายอยู่บ้านเสร็จแล้วก็ย้ายไปจุฬาภรณ์จุฬาภรณ์ก็ย้ายเฉลิมพระเกียรติเฉลิมพระเกียรติแล้วนี่
แต่ไปอยู่โรงเรียนดีๆทั้งนั้นเลยนะ